สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story สำหรับคลิปนี้คลินิก YouTube EP ที่ 8 นะครับคลิปที่เกี่ยวข้องกับ YouTube ก็จะอยู่ใน YouTube Trick and Trip นะทุกคน วันนี้มีคำถามเข้ามาพี่ครับทำซับไตเติลยังไงครับตอนแรกก็โอเคนะ ผมก็พอรู้ว่าวิธีการทำซับไตเติลภาษาไทยเนี่ยแนะนำได้ แล้วเขาถามต่อแล้วถ้าอยากทำภาษาอังกฤษด้วยให้คนต่างชาติดูทำยังไง ก็ไปงมขมมาให้งมเข็มงมเข็มงมขม หาวิธีให้อยู่สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับจนไปเจอวิธีการสร้างซับไตเติลแบบอัตโนมัติไม่ต้องเสียเงินด้วยทุกคนทำง่ายๆ และเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลยทุกคน มันจะแบบประมาณนึงนะทุกคนนะมาดูวิธีการแล้วกัน อย่างแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เพจอ้าวทำ YouTube แล้วทำไมต้องเข้าไปที่ Facebook ด้วยทุกคน คืออย่างนี้ครับ วิธีการสร้างซับไตเติลเนี่ยที่แบบตอนนี้ AI ที่ทำได้ดีมากๆนะจะเป็นของ Facebook นะครับของ Facebook เพราะฉะนั้นเข้าไปที่การอัปโหลดของเพจนะทุกคนเดี๋ยวค่อยๆดูนะ ใครไม่มีเพจก็ลองไปสร้างเพจเล่นๆก็ได้ เข้าไปที่ Facebook Creator Studio ตรงนี้นะทุกคนFacebook Creator Studio จากนั้นเราก็ไปสร้างโพสต์ครับ ไปสร้างโพสต์ค่อยๆดูนะใจเย็นๆนะทุกคน สร้างโพสต์เสร็จนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะ เพิ่มวิดีโอ ปุ่มนี้นะครับ เพิ่มวิดีโอ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องสนใจอะไรทำตามที่ผมบอก ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันเพิ่มวิดีโอ จากนั้นนะครับอัปโหลดวิดีโอเราอาจจะอัปโหลดจากเดสก์ท็อปก็คือไฟล์วิดีโอที่เราเตรียมเอาไว้ต้องการที่จะสร้างซับไตเติลนั่นแหละ ไปเลือกไฟล์นั้นมันขึ้นมาได้เลยนะครับ พอเลือกไฟล์เสร็จเรียบร้อยก็หน้าตาเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม อันนี้เขาจะบังคับให้เราใส่ชื่อนะ เราก็ใส่ชื่อเข้าไป1อัน ชื่ออะไรก็ได้ test เทิร์ดเทิร์ดอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ จากนั้นกดปุ่มถัดไปไม่ต้องสนใจไม่ต้องตั้งค่า เราต้องการแค่ซับไตเติลเพราะฉะนั้นเอาคลิปไปลงแล้วก็ใส่ชื่อแล้วกดถัดไปพอกดถัดไปจะเจอหน้าตาลักษณะแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำครับ กดปุ่มนี้ครับ การตั้งค่า ปุ่มนี้นะทุกคนในหน้านี้เขาบอกว่าปรับสื่อเหมาะสมใช่ไหมคำบรรยายไอ้นี่แหละที่เราต้องการนะทุกคนกดที่การตั้งค่าได้เลยนะครับ กดเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะทำการสร้างครับ รอให้มันครบ 100% นะทุกคนรอไปเรื่อยๆครับ รอเสร็จเรียบร้อยก็จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา ความถูกต้องต่ำช่างมันไม่ต้องสนใจทุกคนกด3จุดนี้3จุดนี้ กดเรียบร้อยจะมีคำว่าดาวน์โหลด ให้เราดาวน์โหลดครับ กดปุ่มนี้นะทุกคนดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยครับ มันก็จะเข้ามาสู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้มันอยู่ โดยมันก็จะเป็นชื่ออัตโนมัติคือ caption นะครับ นี่ .th slash slash ใต้นะ แล้วก็ th.srt นะครับนี่เป็นชื่อไฟล์ของเขาอันนี้ผมก็ตั้งเอาไว้ที่ได้ดีสิทธินันอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ ไฟล์มันก็จะลงมาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็นที่เรียบร้อย ถ้าทำในมือถือมันก็อยู่ในไฟล์มือถือนะครับ จากนั้นจบตรงนี้ได้ไฟล์ที่เป็นซับที่เราต้องการ เป็นภาษาไทยอยู่นะ อันนี้เป็นภาษาไทยอยู่ เข้าไปที่ Facebook ไม่ใช่ เข้าไปที่ YouTube Creator Studio แล้วก็ทำการอัปโหลดเหมือนปกติที่ทุกคนทำกันครับ โยนไฟล์วิดีโอเข้าไป ไม่ใช่โยนไฟล์ซับนะ โยนไฟล์วิดีโอฟังดีๆไฟล์ VDO โยนลงไปให้เรียบร้อย พอลงไปแล้วก็ตั้งชื่อใส่คำอธิบายนู่นนี่นั่นทำอะไรอย่างเงี้ยครับทำไปเรื่อยๆนะรายละเอียดเนี่ยใส่ให้ครบตามปกติที่เราทำเลย ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ พอไปเรื่อยๆจนถึงองค์ประกอบอันนี้นะครับ คือไอ้สร้างรายได้เนี่ยจะเปิดไม่เปิดแล้วแต่คุณนะครับ ก็ตามสะดวกเลยทำไปเรื่อยๆจนถึงองค์ประกอบ หรือถ้าเกิดใครไม่มีสร้างรายได้มันก็จะเป็นองค์ประกอบเลย ก็ไปที่องค์ประกอบเลยนะครับ สังเกตตรงนี้ครับ เพิ่มคำบรรยายบรรทัดแรกเนี่ยเพิ่มคำบรรยาย เราก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ กดเพิ่ม กดปุ่มนี้นะทุกคนไม่ต้องกดไปต่อนะ กดเพิ่มนะ กดเพิ่มนี่กดเพิ่ม กดเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คืออัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์ ตรงนี้นะทุกคน อัปโหลดไฟล์ กดใส่เรียบร้อยก็จะเจอ pop-up แบบนี้ กำกับเวลาเลือกตรงนี้แหละ กำกับเวลาง่ายๆนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ กำกับเวลาและดำเนินการต่อนะ กดเสร็จเรียบร้อยก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือไอ้ caption.th/th นี่แหละ อยู่ในโฟลเดอร์ ไปหาดูดีๆนะว่าใส่โฟลเดอร์ไหนไว้นะครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อมันหรือจะเปลี่ยนข้างหน้าก็ได้ แต่ว่า .th อันนี้ต้องเอาไว้แบบนี้นะ อันนี้เอาไว้แบบนี้นะ ข้างหน้านี้เปลี่ยนได้ตามสะดวก แต่ปกติผมไม่เปลี่ยน ผมก็จะเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ผมจะใช้งานนะครับ ผมแยกโฟลเดอร์ไว้เวลาทำงาน กดเรียบร้อย เสร็จเข้าไปก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ เห็นไหมทุกคน ซับไทยมาแล้ว สวัสดีครับผม ทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง NJ Story นะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องนุ่นอ้อบางปูค่ะ นี่ซับมาแล้ว ตรงเนี้ยหน้าที่ของเราก็คือการไปปรับแต่งให้มันแบบถูกต้อง เพราะบางคำอาจจะผิดอย่างเช่นอ่ะฮะอ่ะฮะอย่างเงี้ย อาจจะแบบ เอ้ย ไม่เอาอ่ะฮะดีกว่า เอาออกก็ได้ แล้วแต่เรานะตามสะดวกเลยนะครับ ทุกคน ดูจังหวะคั่นเวลาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดนี่เลยครับ เสร็จ กดเสร็จอยู่ด้านบนนะ ดูเรียบร้อยกดเสร็จ อันนี้เป็นภาษาไทยก่อนนะ กดเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณก็ตั้งค่าการแชร์ จะแชร์หรือว่าจะส่วนตัวจะอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เบื้องต้นอัตโนมัติเป็นภาษาไทยก่อน เป็นภาษาไทยก่อน ใจเย็นๆ อ่ะ บันทึกเรียบร้อยนะ บันทึกเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ต่อมาเราต้องการซับไตเติลภาษาอังกฤษแบบอัตโนมัติใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเข้าไปที่ไฟล์นั่นแหละครับ ไอ้คลิปวิดีโอที่เราต้องการนี่แหละค่ะ เข้าไปมันจะมีปุ่มแก้ไขอยู่ประมาณเนี้ยนะ เป็นแบบปุ่มอะไรสักอย่างอ่ะ ให้มันรู้แล้วกันว่าเป็นการแก้ไขนะทุกคน อ่ะ เข้ามาที่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปหาคำว่าคำบรรยาย คำบรรยาย กลับมาที่เดิมคำบรรยาย กดเสร็จเรียบร้อยจะเจอหน้าต่างแบบนี้ อันนี้คือซับไตเติลที่เราใส่เข้าไปภาษาไทยที่เผยแพร่แล้ว เห็นไหมครับ ที่เผยแพร่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรกับมันครับ สิ่งที่เราทำเจอคำนี้ครับ เพิ่มภาษาทุกคน กดปุ่มเพิ่มภาษา ปุ่มนี้นะ เพิ่มภาษา เพิ่มภาษาเกิดใครเห็นสงสัยทำไมหน้าตาไม่เหมือนของผมของผมมี TubeBuddy แปะอยู่นะใครอยากใช้ TubeBuddy ก็ไปใช้แล้วกันนะครับ มีคลิปสอนทำ TubeBuddy อยู่ อ่ะต่อมาเพิ่มภาษากดเสร็จเรียบร้อย ให้เราเลือกภาษานะครับที่เราต้องการ เยอะมากคุณอยากได้ภาษาอะไรครับ เต็มที่เลยอยากให้คนประเทศอะไรดูเต็มที่เลย เบื้องต้นผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สหรัฐอเมริกา หรือจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษของสหราชอาณาจักรก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกแต่ผมเลือกอังกฤษของสหรัฐอเมริกาแล้วกันพอเจอหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเลือกภาษาเสร็จแล้วใช่ไหมไปดูคำว่าเพิ่มนะครับ เพิ่มจากแถวนี้นะ แถวบรรยายนะ ไม่ใช่ชื่อและคำอธิบายนะ แต่ต้องเป็นคำบรรยายคำบรรยาย เพิ่มในช่องเดียวกับสหรัฐอเมริกานี่เพิ่มกดเพิ่ม อย่ากดผิดปุ่มนะทุกคนกดเพิ่ม กดเสร็จเรียบร้อยจะเจอหน้าต่างแบบนี้ สิ่งที่มันแตกต่างจากครั้งแรกคืออะไรรู้ไหมนี่ทุกคน Google Translate ครับผมแปลอัตโนมัติทุกคนกดได้เลย นี่ปุ่มนี้มันมาแล้วฟังก์ชันนี้ที่ทุกคนรอคอย เราก็จะมีคลิปที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ภาษาอังกฤษเอง แล้วคนต่างประเทศก็ดูคลิปเราได้ด้วยทุกคน กดเสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น But when they come forward we will talk later Where are we today นี่น้องนุ่นครับรู้ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ลองไปดูอีกทีนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันแปลให้อัตโนมัติทุกคน ผมว่าก็ได้ประมาณสัก 80%น่ะ บางอันเราอาจจะยังต้องเปลี่ยน นี่บางปู Channel เราอยู่ที่สะพานบางปูป่ะ Channel น่าจะเอาออกนะอันนี้เป็นคำอุทานอะไรเงี้ยก็อ่านออก What are we watching วันนี้เรามาดูอะไรกันหรือเปล่าถูกไหมถ้าไม่ถูกก็เปลี่ยน Let's see some crab นะไปดูปูหรือเปล่าที่บางปูอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหมผมว่าเขาก็แปลได้แบบระดับหนึ่งนะ80-90%แต่ถ้ามันผิดก็ไปแก้เอาตรงเนี้ย แก้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่ได้เลยทุกคนกดเผยแพร่ก็จะมีภาษาอังกฤษสหรัฐอเมริกา เผยแพร่แล้วนี่เห็นไหมตรงนี้อเมริกาเผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดีมากๆเลยดีต่อใจ แล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนี่ครับทุกคนถ้าเป็นภาษาไทยอัตโนมัติเห็นไหมได้แล้วตอนนี้เราอยู่นะครับ คือสะพานสุขใจนะน้องนุ่นรู้ไหมนกนางนวลเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารน้องนุ่นรู้เปล่าน้องนุ่นรู้เปล่า แล้วพอเขาเป็นภาษาอังกฤษให้ now we are here which is the สุขใจสุขใจสุขใจ bridge เออได้นะได้นะสะพานสุขใจนะน้องนุ่นน้องนุ่นจริงแล้วไหมนะนุ่น brother น้องนุ่นก็โอเคอะน้องนุ่นนะ Do you know what the seagull นะนกนางนวล Ash Navy Nanny Nanny eat อะไรคือ nanny eat วะไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมุติไม่ถูกก็ไปแก้เอาหน้าเมื่อกี้นะครับ มันสามารถแก้ให้มันถูกต้องได้ แล้วก็วิธีการที่จะกดให้เปิดซับใช่ป่ะกดปุ่มนี้นะทุกคนเนี่ยปุ่มเนี้ยมันจะมีปุ่มซับอยู่พอกดปุ๊บอ้าวเป็นภาษาไทยไม่เป็นภาษาอังกฤษนะพี่ทำไงดีมันมีปุ่มตั้งค่าข้างๆนะทุกคนกดปุ่มข้างๆข้างๆแล้วก็ไปเลือกเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้นะทุกคนเท่านี้แหละเราก็จะมีซับไทยและซับอังกฤษโดยที่ทำง่ายๆใช้เวลาแค่ไม่ถึง10 นาที 5 นาทีมั้งแล้วแต่ความยาวของคลิปวิดีโอนี่นะถ้าคลิปมันยาวมากอันนี้ประมาณ 41 วิก็ใช้เวลาประมาณ 2 นาที ถ้ายาว 10 นาทีก็อาจจะรออีกนิดนึงนะครับ มันก็ค่อยๆสร้างไปนะทุกคนก็ถือว่าดีนะอ่ะอันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนี่ตกใจไหมตกไม่ตกใจ นกที่นี่กินกากหมูเจียวเป็นอาหารนะครับ นกที่นี่ไม่ได้กินไก่เจียวนะ กินกากหมูเจียวทุกคน Are you shocker shocker ช็อกเปล่าน้องช็อกเปล่า not shock นะ The bird here eat fried pork lin อะไรวะเนี่ย as food เลย ก็โอเคนะ ผมว่า 80%แล้วก็ผมคิดว่าฝรั่งอ่ะน่าจะอ่านรู้เรื่องแหละ บางคำเขาแค่ไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้เรื่องนะทุกคน โอเค ผมว่าก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊ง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 จากช่อง NJ Story ด้วยนะครับผม และสำหรับใครอยากจะพูดคุยปรึกษาเพิ่มเติม นี่ช่องทางของเราเยอะมากนะครับผมสำหรับอันแรกเลย Facebook Page NJ Story ทักมาได้เลย 24 ชั่วโมง ถ้ายังไม่หลับจะตอบ ถ้าหลับก็ตื่นมาตอบพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ อยากถามอะไรถามมา อยากคุยอะไรคุยมา ผมเข้าใจคนทำ YouTube เนี่ยถ้าเริ่มทำคนเดียวเนี่ย มันจะเหงาเหงาใช่ไหมก็ทักมาคุยกันได้ ติดปัญหานู่นนี่นั่นสงสัยอะไรก็ยินดีตอบนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้ตอบนี่ตอบฟรีนะ ไม่คิดตังค์นะ แต่ถ้าเกิดให้ผมแก้ให้ถ้าแบบต้องแก้บางอย่างแล้วให้ผมแก้ให้ก็ขอค่าน้ำชาแล้วกันเล็กๆน้อยๆก็ตามสะดวกเลย ไม่ได้แบบว่าตั้งราคาอะไรไว้ แล้วก็อยากมีเพื่อนเพิ่มนี่เลยครับ สังคม YouTube by NJ Story นะครับ เป็น Line Openchat นะทุกคน ตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่ 199 คนนะครับผม หรือถ้าสมมติมีคลิปใหม่อยากแชร์ให้เพื่อนดูนู่นนี่นั่นไม่รู้แชร์ที่ไหน มานี่เลยชุมชน YouTube by NJ Story เป็น Facebook Group นะครับ Facebook Group ใส่ให้เต็มที่เลย มีคลิปใหม่อยากแชร์ อยากอะไรนู่นนี่นั่น อยากขายของก็ได้นะ แบบมีอุปกรณ์กล้องไมโครโฟนนู่นนี่นั่น อยากขายอะไรที่อยากจะแนะนำอยากจะสอบถาม มีให้หมดแล้วทุกคนสำหรับคนทำ YouTube นะครับอ่ะเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กด Super Thanks <laughs> แล้วแต่ตามสะดวก Super Thanks ก็เป็นการแบบสนับสนุนช่องไง แต่ถ้าไม่อยาก Super Thanks ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีจากช่อง NJ Story สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย